สวัสดีครับ大家好今天我们来学一个汉字วันนี้เราจะเรียนอักษรจีนอีกหนึ่งตัวนะครับ这个汉字是人อ่ะตัวนี้ครับ ง่ายมากครับตัวนี้คำว่า นี่คือคำว่า 人อ่า人แปลว่า第二声เสียงสองครับ人แปลว่าคนนะครับแปลว่าคน เรามาดูปีส้นครับลำดับขีดจะเขียนง่ายมากสองขีดครับขีดตี้ปี ตี้อปี อ่าโอเคนะเขียนสองขีดนี้นะครับนะเหรินแปลว่าคน ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างประโยค ประโยคที่หนึ่งครับ泰泰国泰国แปลว่าประเทศไทยครับไทยแปลว่าไทยแปลว่าอิสระกัวแปลว่าประเทศไทยกัวคือประเทศไทย อ่าประโยคที่หนึ่งคือ泰国人泰国人泰国人ก็คือ คนไทยประโยคที่สองนะครับ ทาทาตรงนี้แปลว่าเขาเขาที่เป็นผู้หญิงนะครับหรือหล่อนที่เป็นผู้หญิงทาชื่อ她是中国人中国คือประเทศจีน人คน她是中国人เขาคือ คนจีนครับมาดูพี่อินนะครับไทยเป็นคำเฉพาะต้องใช้ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เธอ I ไทย第四声ไทย เกอัวกัว 人人泰国人ก็คือคนไทยอ่ะ她是中国人พี่อินนะครับ เธออา ทาหล่อนที่เป็นผู้หญิง ชื่อ เป็นคือ 中国ประเทศจีน 人 คน 她是中国人 เขาคือคนประเทศจีน อ่าสองประโยคนะครับ ลองตอบคำถามดูนะครับว่าจะสามารถตอบว่าอักษรจีนนี้แปลว่าอะไรถูกต้องหรือเปล่าครับ แล้วเจอกันใน ครั้งหน้าครับ 再见。